อ้าว ตึงไหมล่ะไม่มีใครเลย เป็นไปได้ไงวะ เฮ้ยมี เนี่ยถ้ามีคนลงทับผมก็คงตายอะดูดิแม่งให้มาอะไรอะวินเก้าสี่ คิดว่าเป็นเทพเจ้าแล้วยิงปืนอะไรก็ได้หรอ ไม่ใช่นะ เชี่ยอะไรเนี่ย โหแป๊บเดียวเองทำไมปิงเจ็ดสิบหกเลยวะปิงโคตรเยอะ โอ้ ชิบหาย มาดิ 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 ห้าวไง มันห้าวไงไอ้พวกเนี้ย ดีนะกินผักเยอะตาดี Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you บ๊ายบาย เฮ้ย เพื่อนเหรอวะ นี่ต้องรีเฟกการตอบสนองโคตรไวช็อตนี้ แม่งล้อมผมไว้หมดละเพื่อนแม่งอะ สุดยอดเลย ร้อง Happy Birthday ทีเดียวแม่งส่งเพื่อนมาล้อมละ ว้าว ว้าว Happy birthday to you Happy birthday to you bro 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 Bye bye bro love me bro Bye bye Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you ตายน้อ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 ย น้อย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 เฮ้ โกนิชิวะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อย่านะเรโซน
Head toward this point.
โอ้ย เยอะจังวะ